วันก่อนน่ะดีขึ้นนะ
ดีขึ้นไหม
แต่ว่าคนนี้เขาสลับมาลงเท้าซ้ายขวาเลยอะ อาจารย์เบาๆนะ
เบาที่อะไร
วันนั้นเนี่ย3 อาทิตย์กว่านะ
ทำไมโดนเหรอหวดอาโยนละยอดเลย
เมื่อกี้นะคะ
เออรู้อยู่ลูกอมเออไปเถอะ ขายที่อะไรวะ ช่างรอ ไปโอ้อันนี้ไป
อันนี้หนูขอความร่วมมือ
ได้เออไปให้หมดเลย2 อันนะกูไม่เอาหรอกเอาน้ำมันให้หมดเลยเอาข้าวไป เอามาน้ำมันไหม น้ำมัน เชิญ87 88 89 90ขึ้น90กูสบายใจแล้วเข้ามา มึงมานี่กูหายใจก็ลึกแล้ว มา อีหาเสือกลัวอีก นั่งกัตมาดเจอกูดันกลัวอีก เข้ามา ดึกๆแล้วมีเซอร์ไพรส์ อีติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมาลานังสุขังอลังกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายะขาพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกุบาระกุบาระกุบาระออกมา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 มึงออกมาที่ค้างอยู่ออกมาออกมาออกมาเลยออกมาเลยไอ้ผีออกมาไอ้ผีไอ้ผีออกมา ออกมาเลยออกมาออกมาเออเอาออกมามึงจะไปไม่ไปมึงจะไปหรือมึงจะสู้ มึงจะสู้หรือมึงจะไปมึงจะไปหรือมึงจะสู้ฮะไอ้ผี ยัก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  ยัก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 สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังออกไปเลยจากล่างมันสักกะทาวุธังเล่มใหญ่มาเลย สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังจับแขนไว้จับแขนไว้จับเลยจับขาไว้สักกะทาวุธังออก วันนี้ต้องออกให้หมดนะสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังออกให้หมดสักกะทาวุธังออกให้หมดโอ้โหแรงไปไหนวะสักกะทาวุ สะภุออกไปให้หมดวันนี้ออกไปเลยสักกะออกไปไม่ไหวสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังเวสะภุสะ ละภุสะ สะภุสะเวสะไป ไปไหม ไปเบาไปเบาสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะกาลายรามาระ ยัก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 กาลามาระจระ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 ยัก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 อุบาระจระระระยัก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 สักขะทาวุธังอุบาระระระบาระอุบาระระบาระเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะอุบาระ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 สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเอาปล่อยดิ โอ้ยห่า มึงเนี่ย หมด ไงมึงไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
น้ำตาจะไหลนะ
น้ำตาจะไหลอีห่า ฟอง
เจ็บ เจ็บ
หมวกสายนี้ไม่มีแบลนะไอ้เหี้ยสายฟาดอย่างเดียว มาคิวต่อไป ไอ้นี่เริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัว แบลน้ำมนต์ไหม
จานเหยียบให้หนูหน่อย
เฮ้ย
ด้วย
เหยียบหัวเหรอเอามาเอาหัวมาหาตีนไอ้ยี่พายหากูเหยียบ ไม่ถึงอีกเอามาเข้ามา ไป
ขอบคุณค่ะ